คิกบ็อกซิ่งบุกเชียงใหม่ติวเข้มกฎกติกาคึกคัก เดินสายอีก 4 ภาคหวังบูมติดตลาด สมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทย จัดโครงการจัดอบรมกฎและกติกากีฬาคิกบ็อกซิ่งตามมาตรฐานสหพันธ์คิกบ็อกซิ่งโลก WAKO และอุปกรณ์กีฬาคิกบ็อกซิ่งเพื่อการอบรมและฝึกซ้อม ส่วนภูมิภาค 5 ภาคประเดิมภาคแรก ที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ ณ ห้องประชุมป่าสักหลวงโรงแรมโลตัสปางสวนแก้วระหว่างวันที่ 10-12 พฤศจิกายนที่ผ่านมาท่ามกลางบรรยากาศผู้เข้าร่วมการติวเข้มอย่างคึกคักมากถึง 120 คนหวังเพิ่มพูนทักษะของนักกีฬาผู้ตัดสินผู้ฝึกสอนเตรียมความพร้อมสู่การแข่งขันระดับนานาชาติ สมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งเดินหน้าขับเคลื่อนการเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎกติกากีฬาคิกบ็อกซิ่งอย่างถูกต้องตามแผนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติฉบับที่ 7 พุทธศักราช 2565 ถึง 2570 ที่ได้กำหนดวิสัยทัศน์ประเด็นยุทธศาสตร์และแนวทางพัฒนาจึงได้จัดการโครงการจัดอบรมกฎและกติกากีฬาคิกบ็อกซิ่งขึ้น โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นบุคลากรทางการกีฬา และผู้ที่สนใจจาก 77 จังหวัดใน 5 ภาครวมทั้งเจ้าหน้าที่ บุคลากรของสมาคม นักกีฬาคิกบ็อกซิ่ง และนักกีฬาประเภทการต่อสู้ประมาณ 600 คน เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในกฎและกติกากีฬาคิกบ็อกซิ่งตามมาตรฐาน WAKO ให้เพิ่มมากขึ้นในทุกภูมิภาคในประเทศไทย รวมทั้งเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในการใช้อุปกรณ์กีฬาคิกบ็อกซิ่งเพื่อการอบรมและฝึกซ้อมยกระดับให้บุคลากรมีทักษะ และสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลสูงสุด โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่กีฬาคิกซิ่งตามมาตรฐาน WAKO ที่คณะกรรมการโอลิมปิกสากล IOC ให้การรับรองทำให้แพร่หลายในประเทศไทย อย่างมีมาตรฐานและเพิ่มพูนทักษะของนักกีฬาผู้ตัดสินผู้ฝึกสอน โดยจะเป็นการเตรียมความพร้อมสู่การแข่งขันระดับชาติ และระดับนานาชาติที่ WAKO จัดขึ้นรวมถึงมหกรรมกีฬาระดับนานาชาติ โดยหลักสูตรการอบรมประกอบด้วยภาคทฤษฎีความเข้าใจเกี่ยวกับกีฬาคิกบ็อกซิ่งในประเทศไทย คุณสมบัติของผู้สอนกีฬาคิกบ็อกซิ่งที่ดี ความแตกต่างระหว่างคิกบ็อกซิ่งกับกีฬามวยไทย ประเภทของคิกบ็อกซิ่ง และแนวทางปฏิบัติการขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกของสมาคม และผู้ตัดสินคิกบ็อกซิ่งส่วนภาคปฏิบัติเป็นของกีฬาคิกบ็อกซิ่งประเภททาทามิและประเภทริง การอบรมประเดิมภาคแรกแล้ว ที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ณห้องประชุมป่าสักหลวงโรงแรมโลตัส ปางสวนแก้ว โดยพิธีเปิดวันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 มีผศ.ดร.อนันต์ เมฆสวรรค์อดีตรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิทยาเขตชัยภูมิ เป็นประธานเริ่มต้นช่วงเช้า ด้วยการอบรมภาคปฏิบัติกีฬาคิกบ็อกซิ่งประเภททาทามิโดยโค้ชเอกนายเอกรินทองมาผู้ฝึกสอนคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทย ประเภททาทามิ และคณะจากนั้นช่วงบ่ายเป็นการอบรมภาคปฏิบัติกีฬาคิกบ็อกซิ่งประเภทริงโดยโค้ชดวงนายประวิทย์สวัสดิรักษาผู้ฝึกสอนคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทย ประเภทริง นายวินัยจำปาทอง และนายสุรสิทธิ์ภูงามเงินร่วมติวเข้มให้กับผู้เข้าร่วมการอบรม วันที่ 2 วันที่ 12 พฤศจิกายนช่วงเช้ายังคงเป็นการอบรมภาคปฏิบัติกีฬาคิกบ็อกซิ่งประเภททาทามิ และประเภทริงตามด้วยช่วงบ่ายกับการอบรมแนวทางปฏิบัติการขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกของสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งแห่งประเทศไทย และผู้ตัดสินคิกบ็อกซิ่ง โดยนางสาวปณิชตาดีเหลือเลขาธิการสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งก่อนได้มีการทำแบบทดสอบและแบบประเมินปิดท้ายด้วยพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับผู้เข้าร่วมการอบรมโดยมีดร.ปัญญาหาลำยงคณะอนุกรรมการติดตามการใช้จ่ายเงินของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรร่วมด้วย นายมนตรีหานใจ กรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการการกีฬาแห่งชาติ และนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงใหม่ ผู้แทนนายสงศักดิ์คำดีรุ่งริรัตน์ผอ.สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท.ภาค 5 นายก่อพงษ์นำบุญจิตผอ.สำนักงานกกท.จังหวัดเชียงใหม่ นายวิสุทธิ์วักดีหัวหน้างานวิทยาศาสตร์การกีฬาภูมิภาค และผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัยพรแก้ววิวัฒน์เลขาธิการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วม อันหนึ่งหลังจากนี้สมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งเตรียมที่จะจัดการอบรมต่อเนื่องในอีก 4 ภูมิภาคประกอบด้วยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุดรธานีวันที่ 17-19 พฤศจิกายน 2566 ภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีวันที่ 24-26 พฤศจิกายน 2566 ภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรีวันที่ 1-3 ธันวาคม 2566 และปิดท้ายที่ภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันที่ 8-10 ธันวาคม 2566 โดยสิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้าอบรมโครงการจะได้รับที่พักฟรี กระเป๋าเดินทางขนาด 20 นิ้ว 1 ใบ เสื้อยืดของสมาคม และใบประกาศนียบัตรสำหรับผู้เข้าร่วมครบทั้ง 3 วัน โดยสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ เพจสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่ง Kickboxing Association of Thailand หรือสอบถามเพิ่มเติมโทร 092-697-447 หรือ 063-1419546 ดร.ปัญญาหาลำยงคณะอนุกรรมการติดตามการใช้จ่ายเงินของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเปิดเผยว่าคิกบ็อกซิ่งเป็นกีฬาใหม่ในไทย แต่ในระดับโลกเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมและมีโอกาสบรรจุเข้าโอลิมปิกเกมในอนาคต ซึ่งการจัดการอบรมกฎและกติกาของสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งในครั้งนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากทำมาตรฐานในการจัดอบรมไว้สูงมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พักอาหาร และที่สำคัญคือเรื่ององค์อุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งสมาคมได้แจกให้กับผู้เข้ารับการอบรมถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการพัฒนารวมถึงเรื่องความรู้เป็นสิ่งสำคัญมาก บุคลากรที่อบรมจะไปถ่ายทอดให้กับเยาวชนในภูมิภาคต่างๆ โดยสมาคมได้จัดอบรม 5 ภาคเพื่อให้ครอบคลุมทั้งประเทศทำให้มีคนรู้จักและเล่นกีฬาคิกบ็อกซิ่งเพิ่มมากขึ้น หลังจากนี้แผนของสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งเตรียมจะจัดแข่งขันชิงแชมป์ภาคและชิงแชมป์ประเทศไทยขั้นต่อไป เราจะนำมาพัฒนาเป็นตัวแทนทีมชาติในการส่งเข้าแข่งขันรายการต่างๆของโลก ซึ่งที่ผ่านมานักกีฬาคิกบ็อกซิ่งไทยมีทักษะพื้นฐานที่ดีจากมวยไทย แต่ยังไม่เข้าใจเรื่องกฎกติกา และไม่ค่อยประสบความสำเร็จ ฉะนั้นสมาคมได้เห็นปัญหาแล้ว จึงได้วางรากฐานด้วยการอบรมกติกา และเผยแพร่ความนิยมผมเชื่อว่า ในระยะเวลาอันใกล้นี้ จะทำให้นักคิกบ็อกซิ่งไทยประสบความสำเร็จในระดับนานาชาติ และเชื่อว่าในโอลิมปิกในอนาคตข้างหน้ากีฬาคิกบ็อกซิ่งมีโอกาสเข้าบรรจุถึงตอนนั้นนักกีฬาไทย จะมีความพร้อมเต็มที่มั่นใจว่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดร.ปัญญา กล่าว ด้านนายมนตรีหาญใจกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ และนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าต้องขอบคุณสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งที่ให้เกียรติจังหวัดเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพในการจัดอบรมครั้งนี้ ซึ่งคิดว่าจะเป็นการส่งเสริมให้นักกีฬาที่สนใจคิกบ็อกซิ่งและให้ความรู้เรื่องกฎกติกาสามารถนำไปถ่ายทอดให้ได้รู้กฎที่แท้จริงมองว่าเป็นประโยชน์ต่อวงการคิกบ็อกซิ่งไทย ที่ตลอดเวลา 2 ปีที่ผ่านมาคิกบ็อกซิ่งไทยมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด